อู้ได้กุ้งได้สู้ อู้ สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนสวยๆเนาะ
นี่พาไอ้อู้สวัสดีทุกคนสวัสดีน้องเอ๋ยเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้
สวัสดีทุกคน
<laughs> อูกุกกิกบิกตอรี่แอนตุ๊กตา
ไอ้คำ ขับงืมอีกขับงืมอีก
เออ กำลังสิพากันไปกินพันป่าอยู่น้ำสารเนาะทุกคนแล้วก็สิไปอาบน้ำสารเนาะ
มืออื่น
โอ้นอมือนี้พวกเฮาทั้งสี่สิพากันไปกินพันป่า
ยังว่าก็ได้ไอ้คำแซดมาเมื่อคืน
คันผู้ใดอยากนำมาให้ไปน้ำซานเด้อ <laughs> บ่แม่นละ
เมื่อคืนนี้ไอ้คำกับไอ้กิ๊กแซดกันว่าคัก
<laughs> ตอนนี้กำลังสิพากันไปเนาะทุกคนสิย่างผ่านทุ่งนาไป
ไอ้ตุ๊ก
เดี๋ยวรอท่าตุ๊กตาไปเอามากอกน้ำอยู่เฮือนเพิ่นก่อนนี่นี่นี่อยู่ทางหลังนี่นี่นี่
อืมไปรักกันดิ
ลักมา
เอ็
<laughs> แล้วก็
ง
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กข้างล่างข้างล่างไอ้
สิพากันไปกินพันปลาไปเจอกันอยู่
นั่นนั่นตุก ตุกตุกเสียงน้อยตุกเสียงน้อย
<laughs> สิพากันไปเจอกันอยู่อันทุ่งนาแล้วก็ผ่านย่างผ่านทุ่งนาแล้วก็สิไปฮอดน้ำซานเนาะ
อย่าออกมาถึงหน่วยคนนั่นน่ะ
แต่ว่า
แล้วก็สิไปโดดน้ำซานไปปิ้งปลากินแซ่บๆ
นักกะ
ก็ว่าย่านดำก็ เอาหอตากแดด
ไม่มึงลง
จัดการวิก
อันนี้แน่เด้ออันนี้
ไอ้บิ๊กเพื่อกล้อง
อันนี้ทุกคนเฮามาฮอด ดอนน้ำซานที่เฮามักมากิน พันปูพันปลาซ่อนกุ้งซ่อนเดินในทุกๆปีนะทุกคน ตอนนี้ก็มาอีกละ ตอนนี้น้ำก็ยังลังกำลังยังโบลงไล่ปานใดเนาะ อันนี้คือเขาเอิ้นว่าหินลูกจิบมาทุกคน โดดลงหันมาแล้วคอยเนียนมานี่นี่ ประมาณนี้เนาะ กินมั้งเด้อ
ข้ามข้ามบิ๊กคนละครับ
เช่ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งสถานที่เฮาสิดังไฟเกียมของกินกันบ่ได้เอาบ่ได้อันนี้ตัวนี้เป็นทุ่งนา
ซีจี ทุกซีจีก็
กี้เอามักแตงไปปอกไว้
จีกะจีบ่จีกะย่าเน็ตก็บ่มี
กี้เอามักแตงไปปอก
ค่ะคุณแม่
กูเป็นแม่ตู้เนาะจะเรียกคุณแม่ได้ไง
เอานี่มานะคุณแม่อยากกินมันแซ่บๆ
ปอกอีเด้อ
โดยไม่ตู้
อย่าดังไป
ได้เนาะ
อู้ได้กุ้งได้สู้
นี่วะ
อู้
ง่ายปะ
ได้อยู่กอ
จักตัว
ห้าหกโตบาทเดียว
ตัวใหญ่
บ่อตัวน้อยๆ
พวก
อู้ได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 ้
ว่ามากินไหม
นี่ ทุกคนเบิ้ง ว้าวนี่ ได้อยู่นะ นี่ หุ่น
เอาหมดแล้วเมื่อกี้
เลาะหักตับค่ะ
เอาทำกุ้งเขาออกหมดแล้วค่ะ
อ้าวมันออกแล้วเด้อ
มันเต้นระบำ
กิ๊กไปซ่อนนะลูก กิ๊ก
พยายามได้มาแล้วยิกหัวมันแม่
บอกพยายาม
พยายามมามากพอติดต่อ
เอาไล่ๆเมื่อกี้เข้ามันได้จักกำ
เอาข้าวน้ำเจียวจะไม่ดีพี่หวะ
บ่นะเจียวเฮ็ดเอาเจียวซุปมาแล้วนะกูกิ๊กเอาให้มันได้เอาไล่แล้วพอเฮ้ยก้อยนะ
เฝ้าพัดก่อนนะคะเฝ้าพัดก่อน
โอ้สิพัดมาให้เดี๋ยวบุพัดก็ได้
ขอก้อยระเบิดแล้วค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวมัน ขี้ฝุ่นมันออกก่อนนะ อันนึงบีเด็ดผัวฝรั่งใหม่ๆ
ขอก้อยแล้วเนาะ
โอ้ได้ผัวฝรั่งที่บ่ดี ไม่ ได้ผัวฝรั่งที่บ่
ส้ม จะมีแหง
ทำไม
เนาะ
อืม บุกบุต้องพัดมันนะ
ลูกตุ้มแกง
น
มึงได้ปักแตงก็กินแล้วไปล้างมือเลยของสิพาน
ี่ น่าแซ่บ นี่นะคะทุกคนปลานี่คือเราไปจับมาจากแม่น้ำซานแล้วเรามา
เอาไปดำมาเมื่อกี้
ปิ้งที่นี่นะคะว้าย
โอ้เจ็บเลยกู
คือบอก ก้อนหินก้อนหิน ว้าย
แม่แต่ อ๋อเมื่อกี้นี่เป็นลูกว่านมาเลย
ไม่บอก
อืม
เพราะว่ามันอะไร
นี่นะมันแตก
มันแตกใส่ เป้าเป้าไกลๆเข้าไปไกล
กล้าเอ็นเลย แต่ข้าก็ไม่กลัว
นี่น้องกุ๊กกิ๊กเขากำลังซ่อนนะคะทุกคน ซ่อนมึงดูได้ป่ะตุ๊ก มา
มันอัดใจเลย
ว้าว
มีแต่ก้อนหิน
ได้แต่ก้อนหินนะคะจะต้มก้อนหินสู่พี่อู
เดี๋ยวมาเบิ้งว่าที่ได้เขาเด้อ
มา
ปลา
เป็นน้ำคนงามซ่อนได้นี่
คุณ
ได้หรอจะได้อยู่ปะ
ทุกคนกูคิดซ้อนผู้เดียวทุกคน
กุ๊กกิ๊กซ่อนผู้เดียวซ่อนลินลินซินะนี่นะไม่ตั้งใจ
แต่ว่าตั้งซ่อนนี่แหละ
อืมตรงไหน
นี่
กุ้ง
กุ้งเล็กมากนะคะ
เห็นวิญญาณมันเลย
เห็นวิญญาณ เห็นวิญญาณมันเลย
ปลาปักเป้า
ทุกคนเดี๋ยวจุเฮาสิพากันอาบน้ำหิรถจิบเนาะ
ดูนะ
ไอ้คำ
ไป
เขานัดจะมาหิรถจิบนี่เพื่อโดดน้ำมันได้ไอ้คำ
ไปไปตุกซ้อมตุกซ้อมเอาแต่กุ้งแล้วเอาไปก้อยกินเออเฮ้ยตุกให้เอ้ยตุกซ้อมอะ
ไปพอแล้วเนาะ
ตุกซ้อมเด้อเอาแต่เอาแต่อัน ปลากระเป้านี่ป้อยมันซะ
ก้อยซะป่าบ่ต้องเอา
ปลาอันนี้ป้อยซะทุกคนเออไปซะลูก อันนี้ก็ป้อยอะไปซะ อืมไปแล้ว
ต้องดีนะลูก
เอาแต่กุ้งเนาะ ไป ตุกซ้อมเด้อเราไปให้ไอ้คำไอ้คำสิก้อยสุกินโอเค นี่ทุกคน กุ้งที่ได้มาได้ซ้ำนี้เนาะที่ไปซ้อน ที่โบฮาเบ วันนี้เราจะไปก้อยกุ้งกินเด้อลืมบางนาวอีกละกิ
บ่บ่ลืมบ่ทันลืมมันดึกก็
นี่ทุกคนกุ้งได้ประมาณนี้เนาะน้อยให้น้อยมา เดี๋ยว
ลาย
ใส่ผงชูรสก่อน
ใส่ผงชูรสก่อน
นิดนึง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อย
อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวน้ำปลาหรือว่า
ใส่หลายพงนัว
ปลาแดกกับน้ำ
ปลาแดก
น้ำก็บ่ได้มาอีกสิ
ปลาแดกปนกัน
อู้
แกนเข้าตายแล้วบัดนี้
น้ำสาดก็สิอึดอันเดียวบ่มีมีแหง
ทุกคนลืมน้ำกินอีกแล้วเนาะบ่มีอันเดียวว่าที่บ่ลืมเนาะ
เอ้คำบ่ลืมอันเดอละตี้
บ่บ่บ่
บ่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 
นี่ทุกคนปลาเค็มแท้
นี่ทุกคน คะแนน บุควานเด้อเลยเนาะ
อันนี้แม่นมักเผ็ดกับข้าวคั่วปนกันนะทุกคน
งั้นน้องอู้ฮุกทุกเนาะทุกคนบ่มีทุก
สองร้อยไอคิว ป้าอันอันอันเขาคั่วกับหมกเพชรอันพวกอันกุ้งกับบ่เห็นเลย
มาวันนี้มาเซอร์ห้อมในวันนี้เด้อ
ป้าทุกคนกุ้งไก่ยุบๆเลยอู้เป็นตาแซ่บอืมน้ำลายแตกทุกคน
อ่ะอันนี้กระเทือสินี่แหละ เรียบร้อย ฮะ
ทุกคนก้อยกุ้งนี่สิบ่ยากเลยทุกคน
แล้วเด้อก้อยกุ้งนี่นะนี่
แล้วคำพอละบ่เฮ็ดกับกุ้ง
มันจะค่อยดับข่าวก่อน
นี่
นี่
แม่ก็ละบ่
เออกระบาแหละ กระเมื่อก็ระบอก
ว่าไปกินขี้ปะ
นี่ทุกคน
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
เสื้อกุ้ง
นี่
ก้อยผัก
ก้อยผักไปเอาปลามา
ยังยังมาซุกเอ็ดดีซุก
อะไรไหม
ถ้ากินกุ้งก็ยังกินดิบไอ้ดิ มาเด้อพี่น้อง
กูเรียกกินน้ำอยู่ไหม
กุ้งแซ่บๆเด้อ
ไอ้เจ๊แจม
กินเนี่ยกูดีเลย
ว้า
ว้า
ย
ว
ไปตู้เคี่ยวมาตู้มากิน ได้แล้วปลากันเลย
โอ้ว่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะได้เราเจอกันตอนกินเนาะเดี๋ยวมีอะไรก่อน
ก็ซิมกุ้งเลยทุกคน
ป้าแม่งโคตรเค็มเลย
เค็มว่ะ ให้เอ้ยใส่ปลาแดกลาย
โอ้แซ่บ ก็ชิวๆ
มา พันกินนี่ข้าวปุ้นน่ะ
อืม
เลือดเราเอามือไว้เอือเหือนเด้อ
เขากินกุ้ง
ให้มากุ้ง
กุ้งดิบ
อืม
เดี๋ยวมันสิบ่สู้ปีกปลา
ป้าเป็นกุ้งไหม ทุกคน
กุ๊กกิ๊กเอาครับคุณมาอายดู
บ่เห็นกุ้งนะ
น้ำเจียวมันสิแซ่บกว่าน้ำเจียวอ่ะ
นี่ทุกคน กุ้งเนาะ
เอาเอามาพี่นี่ดู
ใช่ไหม
พัก
อืมครับ
พักไอ้ผักกลับเหรอครับ
เนื่องจากว่าเออที่แรกว่าสิเก็บผักอีเลิศเนาะ
อืม ย่างมาและเว้ยน้องอีเลิศ
มันลี
มันซ่อนแอบ
อืม ก้อยกุ้งเค็ม
อืม
มีตัว
ยัง
แต่ว่า
พูดจริงด้วย
เขาไปว่าอัน เค็มนิดนึงก็ดีนะ
อืมกันมาเก็บ
งามไข่ก็มันจาง
เอามาเค็ม เป็นเพราะเราชอบกินเค็มนะ
ว้าว
อุ้ย
อือหือ
กุ้งมันไปไหนหมดวิอู
ข้าวปากทุกคน
แบบ ว่ามันบ่ได้มาเค็มนี่โดนเติบเลยเนาะ
อืมเป็นปีแล้ว
เป็นปี
เพราะว่า
อืม
มาครั้งสุดท้ายกับไอทิพย์
บอกไอ้ตุ๊ก
อืม กระตุกก็
อืมไอตุก
บ่เอิ้นเลยบ่บ่บ่เอิ้นเลยบ่เอิ้น
ตอนเพชรเออคำเอิญ
บ่
เลย
ไอ้คำใจเย็นๆอย่าเอิน
ยังบ่เท่า คนละตุกแล้วสิ
ตุกชาแนล
ก็เป็นละ
ตุกสำเนียง อืม
กุ้งคือแซ่บ
มือต่ำทุกห้า ห้าพันเหรอเออ
อืม
ห้าห้าพันเหรอ
อ๋อคนมาเลย
อืม อ่ะ นับกันวันนี้
แซ่บ
ใจตก
ป่านี่มันบิกเตอรี่ไปดำมาแล้วทุกคน
แน่น
ดำอยู่ตลาดดำพุด
อย่าเบาไหม ช่องโล
ไม่ใช่เหรอ เท้าเงินเนาะทุกคนดำเพอ
ตามีซื้อว่าเท้าเงิน
เอาเงิน
อีแม่เขาว่าเขาบักเงินซื้อเขาก็ยังเขาเจอ
อืม แม่ว่าเงินนะซื้อเธอน่ะ หมดมันเถอะ อืมเพราะเงิน
เจอดีเนาะ
อืมเค็มแหละ
เดี๋ยวเคยเห็นจ้ะ อืม
ก้อยกุ้งเค็มพอทุกคน
พอเกลือ
พอเกลือ
บ่พอเกลือ
แต่ว่าโอเค
มีพอเกลือนิดหนึ่ง
เนาะแต่ว่าเอาว่าโอเคเลย
มีผู้เอาน้ำมากินจากบ้านเนาะ
น้ำสาร
เจ้าอันเดี๋ยวจะกลับมาบุอัน
น้ำสุจริต
มีมาละ
อืมเอาเอาน้ำมาตุกความมาจะเอาน้ำไปค่ะยังก็บ้าทุกคน โดดลงมา
มึงเด้อ
เออ
วิธีตีร่างกายมีห้าวิธีคือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า
เออ <laughs> เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวโดดเกี่ยวโดด
ดังมันลงไปแม่วัน
เลิกไต่แม่เด้อ
น้ำคนเลิกเลยโยฮันเลิกเลิกเลย
แม่น่ะ
จนยืนหมดห้องเลย
ก็วิ่งมาจับกล้องบนนี่น่ะเลยสิลองโดด
ห้ามเจ้าเก่งแท้เจ้าอย่าห้ามโดด
ให้เลย
เขาเอ้ยเปิดข้ามอย่าไปห้ามมาพี่เข้ากล่องไม้คือเก่าเด้
โอ้โอ้
ไปเนาะ เข้ากล่องไม้เอ้ยเข้ากล่องไม้ แม่ อยากละเมื่อน้องมันน้องแม่ พาน้องมันไปเลย มาน้องแม่มาน้องแม่ มาน้องไปมาคุกคุณนะอ๋อ
มันน่าเลยปะ
แล้วมันมือมือ คอยเลย เอาน้องไง เอาน้องไงหนึ่ง เอาน้องไง ทำงาน เจ้าจะสิบห้าบาทอัน
ไปตุ๊ก โดด
ยังมองว่า เรียนอู้ก็ แล้ว ตุ๊กคือหมอเออลองข้าง เอา
ปีถ้าปีนี้น้ำบ่หลงกูเก้าเนาะ
คนน้องแม่
น้ำขึ้นเลย
เรื่องกับว่ามีนะ
บ่บ่
โอ้ถ้าให้ไปมัน
ไปเลยน้องอูเซแนล
ทางพูดแต่แนว หลังจากนู้นเนาะ
ไป ไปสู้สู้กับบอกป้าทางก่อน
เออเออมึงหาอยู่ทันเว้ย เอา
เขียนมาเลยแม่คำกูเป็นนั่นน่ะ
มาแล้วกี่โค้งอ่ะพี่ เออคำเธอว่ากี่หูโค้ง
สุดท้ายแล้วทุกคนน้องตุ๊กขึ้นมาแล้วก็เอ้ยอู้ยังพันลง
โอ้ยเอา
เว้นนี่นะ
อืมได้ละ
เฮ้ย
วัด จ้า
ไป
หนึ่ง โก้
ไป
โย
ไป บอสมีไปก่อน
บ่ต้องมีเพิ่มไปนะวันนี้
งาบิ
เราคือนักนักประดาน้ำ
ไปลงไป
ปากกาบิ
เวียนตุ๊กไทยขึ้นแล้ววะ
ปากกาบิกูกู เออคำยังพันไปอีกนะ เปล่าเปล่า
มาดูแม่ครับ
ตุ๊กกิ๊กอันนี้ขึ้นมาละเว้ย
กิ๊กเป็นห้องพี่หก
บางคนตื้อละหมาบางคนอ่ะ
ลงไปนี่เราเหยียบได้นะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
ไล่โค้งเลยแม่ บโคกอีกไล่ไปบ็อกซัสเลย
ครับนะ บอเฮ้ย
จริงเราพร้อมกันไปสามสี่คน
เนาะ ไปไปไปคำจะมาเรียนกันละโดดนะครับ
บุโดดก่อนเด้อก็ลอง
ตั้งตั้งละ
แย่
เออ โดดอยู่หันหน้าแล้วค่ะปวดแมงคักเลย
โอ้ยยูฮันซักกันมู่เขาค่ะ ผู้หนาค่ะ
ใครบอกแล้วค่ะ
อันนี้ลองน้ำรถมา
นอน
บ่อิ่มละ
หาตัวเองก่อน ไหนละ
ไป
เออคำมาเรียนกันไหม ดันโดดเอากันนะเออคำ
ก็คือโดดนี่เด้
น่ะ เข้าขึ้นจะทอดเป็นบ้านที่สิบแล้ว
ไป ไปโดด อีกยี่ลงก่อนเรียงลำดับตามอายุ
อ้าว
ตามอายุ
เย็ด เออแม่นเราบ่ที่ตัดน่ะ
อีกิ๊กอีตุ๊กเฮากับคำ
โดดไปอีติ๊กโดดลงปุ๊บติ๊กไปแล้วเขาโดดลง
ว่าอีกิ๊กมาอยู่พักพี่กิ๊กอยู่พี่เออ
โดน เออใจสิ
เออไปเยอะไหม
ไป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 
อีกิ๊กอยู่พุ่นอีตุ๊กอยู่นี่
เออไป
เออมาเรียนกัน
ไปเลีย
หันหน้าลงหันหน้าไปพุ่น
บ่เฮียอะไรเอ้ยไปได้
เออคำมาพี่มาพี่
เงิน
เออไป
คำอยู่พุ่นโอ้ยคือมองนี่เลยเนาะไปโดดนี่ก็นั่นเลยเนาะ
โอ้ยอยู่นำกันหมดแล้วป่ะเออดูแต่พร้อมกันแหละเออ
ไปกิ๊กมันไปกันสีดำ
ได้
กูกิ๊กไป
คือกิ๊ก
มาเลย มันคือหลงมงเลิกแต่อีกิ๊กว่ะ
ไปตุ๊ก
ว่าไปเที่ยว
ไปบิ๊ก
แล้วค่ะกูมากูมา
เอ็งว่าอีกิ๊กดำน้ำตรงนั้นมันโดน
ว่าแค่มาพวกแคบกันคนที่เราแค่ว่าเลย ตาเดียวตาเดียว เอาเก้า เก้า เก้าเมื่อกี้นี่เรา
เมตรเลยโค้งละ ปั้นลงมัน
มันปั้นเขาน่ะ เอามือนอกมือนอกอะไร มันเอาเขา
นี่เนาะทุกคนตอนนี้อู้ก็อยู่ที่ดอนก้อนหินใหญ่ๆเนาะหลังจากที่โดดน้ำแล้วพวกน้องๆก็พากันไปโดดน้ำอยู่หินทางหน้าน้องอู้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจักหน้อยจะเอาให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้อู้กำลังอยู่นำทกอ่ากลางแม่น้ำซานเลยเนาะแล้วทางนี้ก็เป็นภูยมเนาะทุกคนติดกับภูเลยซึ่งบรรยากาศก็สดชื่นสดชื่นเนาะมื้อนี้ก็เป็นอากาศแบบว่าอ่าบ่ฮ้อนปานใดแล้วก็บ่บ่ฮ้อนปานใดแล้วก็บ่บ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้อากาศพอดีอยู่อะทุกคนคักคักเมื่อกี้นี้หลังจากที่เขากินข้าวได้แล้วเขาพากันมาโดดน้ำลิ้นสบายสบายเนาะสไตล์เด็กบ้านนอกเนาะประมาณนี้แหละอันเด็กน้อยไทยบ้านน้องอู้คือกันตอนสมัยอู้ยังน้อยคือกันคือแบบว่าคันท่าว่าแบบบไปใส่กระพากันมากินข้าวป้าแล้วก็มาโดดน้ำแต่ว่าอู้นี่ลอยน้ำเป็นอยู่แต่ลอยบกเกี้ยงเนาะทุกคนตามที่ทุกคนเห็นตอนโดดลงไป พอลอยได้ <laughs> แต่ว่าลอยลอยบกเกี้ยงแต่ว่ากุ๊กกิ๊กตุ๊กและบิกเตอรี่นี่ลอยน้ำเก่งแหงเนาะตอนนี้อู้ก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศสินะทุกคน สบายสบายใจ <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเข้าหูนี่นะว่าเดี๋ยวไปรู้สึกมันกระทังกระทังกับมัน เอาโดดมาทำไม เออบุดึงบุดึงสนะเดี๋ยวท้าเบิ่งน้องตุกน้องกุ๊กกิ๊กบิกตอรี่โดดน้ำมาทุกคน <laughs> ทุกคนเห็นบ่ตุกกุ๊กกิ๊กแล้วกับบิกตอรี่อยู่ก้อนหินก้อนนั้นผุนเขาเจ้ากำลังสิโดดมาโดดมาทำไม โดดมา โดดมาเลย โอ้ย
ไอ้ตอกอ่ะ
เอาเอาเขียวมาเขียวมา เอาเอาเออเอาเอามามา <laughs> กุ๊กกิ๊กไวไวไวกุ๊กกิ๊ก <laughs> ทุกคนกุ๊กกิ๊กลอยน้ำเก่งอยู่เลยคอยลองมาละคอยลองมาละ เอาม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 า
ใครทำเชื่อ
<laughs> เป็นจังใดแล้วเนาะความฮัก
พักเลยพักกว่านี้
คักบ่
ตีลังกาลงให้ครับ เป็นยังไงนะนอกความฮักเออเป็นยังไงนะนอกความฮัก แถวนี้หมายถึงว่าเป็น
ม่วนบ่
ม่วนเลย
ว้าวโอ้ พูนกูกินกับตุกพูนพูนเอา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 พูน อ้า
มันมุ่นหัวใกล้ ว้าว กูยัง เนี่ยอะไร
โอ้ย โอ้ย
มันเลิกกวนนะเฮ้ยกระปุยกันลอยแน่ลอยแน่ ไปไม่ไปไม่ไป อ้าว
งงเลยไม่กันหลัง
ทุกคนเบื้องมุมนี่ก็โคตรงามเลย อันท่อหันเป็นท่อที่ชาวบ้านก็จะต่อน้ำแต่เทิงภูลงมาใส่เนาะเบื้องมุมนี้ก็เป็นมุมที่งามหินลูกนั้นเขาเขาเจ้าชื่อเอิญหินลูกจิบเนาะหิน
พอจะ อ้าว
เลย
ลูกนั้นเนาะ
ตัวเลย
จะเป็นหินที่แบบว่ามันคล้ายๆเป็น
มันแบะท้องลงครับ
เป็นหัวโตอีหยังอะไรอู้ก็บ่แน่ใจแต่ว่าคนที่มักมาโดดน้ำมันก็มากินข้าวป่าเข้าในนี้เนาะ
เมื่อกี้ลืมแบะท้อง โอ้ยตุกเลยแบะท้องเลยครับเออแบะ
ตอนนี้อู้ก็กำลังนั่งชมบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะเดี๋ยวจะน้อยพวกเราสี่คนก็สิพากันกลับมาเนาะเพราะว่า
แบะ แบบนี้นะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าฮะ
แล้วข้าม จะเอ็นแบบนี้
มานี่ดูมานี่ดู อย่าอย่าแตะเถอะอย่าแตะเลย
บัว จะเอ็นแบบนี้จะเอ็นแบบนี้ลงมาจึงคัก
มานั่งนี่มานั่งนี่
อีกก็บอกให้กินสลิม
เอาบังบังกล้องเดียวนะเดียวนะ
สวัสดีเขาหิม ไอ้บิ๊ก
ระวังนะระวังนะกล้องนะ
ไอ้บิ๊กวิธีโดดน้ำ
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
วิธีโดดน้ำต้องโดดจากซีไอ้บิ๊ก
ดีระวังบิ๊กมามาใส่อยู่พี่ ผมหน้ามาแล้วทุกคน
น้ำหมา
เห็นน้ำหมา
โอ้ยอย่ามาแกล้งผมหน้ามาสันนะอย่าเซลผมหน้ามาหนู
แกง อย่าแกง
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 นี่ทุกคนเห็นบ่เห็นธรรมศาสตร์บอกโคตรงามเลยไหมโคตรเดี๋ยวมึงหน้าคุณดู
อย่าไม่นั่นนะขอขอ
<laughs> อ่ะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาสิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อที่แรกว่าจะเอาโดรนมาบินแต่ว่าตอนมาแล้วฝนมันตกก็เลยไม่ได้เอามาเนาะแล้วบัดมาฮอดฝนมาบ่ตกเธอหน้าจะเอาโดรนมาบินสภาพดอนนี้ให้ทุกคนเบิ่งลอยน้ำโอ้ค่ะค่ะบ๊ายบาย
ไปโดด โดดโดดไปคลิป
เดินไปคลิปเข้าไปเลย
ไป นี่กีตาร์มันนะแม่เรา ทำนี่นะเลิกเลิกกับโค้งวันนี้นะ
หัวฟาด
วันนี้มาฟาดไปไปตุ๊กลง
สั่งแม่แพ้กลัวอยู่แล้ว
ไปดิลง
ไปก่อนแม่เจ้านะ
เออ
ฮะ
เอาเขาเลิกเขาเลิกตีลังกาทำเพื่อน
บอตัวมาแล้วมานั่งเอากล้องแล้วเขาก็ไปเลยไป
ว่าเมื่อกี้เจ้าแม่นั่นเดี๋ยวว่า
ขึ้นเนี่ยถือก็ได้
มีคนสวยใช่ไหมล่ะ
ไป
ว่าเป็นที่ไหนนึงที่ไหนนึงเจาะหูน้อยๆอยู่
ไป